สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Frostborn นะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นเอ่อ Survival นะครับ เป็นค่ายเดียวกับที่พัฒนาในส่วนของ Last Day on Earth นั่นเองนะครับ ตัวเกมจริงๆ มันเปิด store นอกมาก่อนนะครับ จุดเด่นหลักๆของเกมนี้ที่เป็น Survival คืออะไรครับหนึ่งก็คือตัวเกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับสองก็คือระบบอาชีพของเกมนี้นะครับ เป็นเกม Survival ก็จริงครับ เล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็มีระบบอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ อาชีพของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม อาชีพด้วยกันนะครับ มี Warrior มีธนูนะครับ แล้วก็มีในส่วนของนักเวทนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะมี status บอกนะครับ นี่ครับ เห็นปะอ่า อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นนักธนูแล้วกันนะครับ เราสามารถปรับแต่งตัวละครได้นิดหน่อยนะ คือตอนแรกที่เปิดใน store นอกเมื่อปีที่แล้วอะครับ เขายังไม่มีระบบอาชีพเข้ามานะครับ แล้วก็ตอนที่เราเข้าไปเล่นจริงอะมันจะเปิดเข้าไปเล่นเลยนะครับนะ มันไม่ได้ให้เราสร้างอาชีพแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามานะ ค่ายเดียวกับ Last Day on Earth นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ สมมติว่า ตัวเกมไปเหมือนกันหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับนะว่าค่ายเดียวกันนะครับนะ เออบอกกันให้ทราบโดยทั่วกันเนาะ โอเคครับ Jameindy ตกลง apply จริงๆเราสามารถดูเกราะได้นะครับเนี่ย ว่าตัวละครไหนเท่เวลาใส่พวกชุดนักรบแล้วอะไรประมาณนี้ เนี่ย คือเอาตรงๆนะเกมที่เป็นแนว survival ครับ ที่สามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้มันมีค่อนข้างน้อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นที่แบบเราสามารถเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับนะ ผมทำไมมันมันผอมแห้งแรงน้อยจังวะ โอเค แล้ว confirm ไปนะครับ นี่ อันนี้มาเรามานะตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือเขาปรับรูปแบบการเล่นเกมใหม่เลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ไม่ติดมุมมองด้านบนนะครับ ก็ดูคลิปนี้ต่อก็ได้นะครับ ใครที่แบบเบื่อมุมมองด้านบนแล้วนะครับ ก็คงต้องไปหาเกมอื่นเล่นนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี้ยมันออกปีที่แล้ว เพิ่งลง store ไทยนะครับ เดือนนี้เนาะ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ นี่ไม่ติดมุมมองด้านบนนะครับ อันนี้ผู้เล่นที่เราเจอในเกมคือผู้เล่นจริงๆนะครับนะ เออ คือผู้เล่นจริงๆนะ เราเดินไปตาม quest ก่อน map ขยายไม่ได้ นะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อน อ่า เราเข้ามาแล้วเราก็เดินไป เดี๋ยวเรามาจุดนี้ก่อน อ่ะเขาบอกให้เรากลับมา มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ ในในในคุย quest คนนี้ แล้วก็พูดคุยก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็เลือกนะครับ เฮ้ย มันมีให้เราเลือก build สร้างกิลด์ แล้วก็สร้างเรือด้วยเหรอวะ มันเลือกอะไรไม่ได้ <laughs> สตาร์ทเลยนะครับ โอเค นะ ทีนี้ก็มาใกล้ๆก่อน เนี่ยครับ มันจะเป็นอาณาจักรไวกิ้ง ไวกิ้งแลนด์เหรอ kingdom เกมนี้ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ มันสามารถ war กันได้ด้วยนะครับนะ ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ โอเคไปเลย แล้วเราจะไปเมืองของเรายังไง เฮ้ย ระบบเกมมันแบบดียิ่งขึ้นนะครับ มันทำให้แบบใครที่ชื่นชอบสงคราม พี วี พี แล้วเป็นแบบ Survival ด้วยนะครับ อยากมีกิลอยู่ อยากเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ เพราะว่ามันสามารถ invite เจอเพื่อนได้นะครับนะ ตัว map ข้างนอกครับ มันจะเหมือน Last Day ปกติเลยนะครับ ที่เราจะ warp ไปในจุดต่างๆนะครับ มีเรือด้วยนะ อ่า อันนี้ปกตินะครับ เหมือน Last Day ทุกอย่างนะ อืม แต่จุดเด่นเนี่ยที่บอกไปนะครับ มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ เนี่ย เลเวลห้าครับ มันจะสามารถปลดล็อกในส่วนของเมนู Family ได้ แล้วก็ในเมนู Family ตรงนี้ครับ มันจะสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาอยู่ใน Family ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเข้ามาอยู่ข้างบ้านเรานะ ในเวอร์ชั่นเก่านะครับ ที่ผมเคยเล่นเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วก็ใน map ตรงเนี้ย เราจะรู้ด้วยนะครับว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนของ map เวลาที่เพื่อนเข้ามาอยู่ใน Family เรา เรียก Family ก็ได้ เรียกกิลก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ อันนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่ของกิลเราเนาะ มันขยาย map ไม่ได้อะ อ่า ช่วงแรกก็จะมี quest ครับ คือต้องบอกเลยว่าได้ธนูมาไม่ค่อยได้เปรียบเลย <laughs> โคตรได้เปรียบเลย เออ ได้ธนูมานี่แบบโอ้โห ยิงกระจายครับผม ยิงกระจายครับ เอาดิ อย่างโกงอ่ะ เออ เราสามารถ เดี๋ยวเก็บของกัน เก็บ stone นะครับ เก็บอีกหนึ่งก้อนครับ โอ้ย มีเจอนักเวทด้วยนะครับ คือมันจะเป็นเอาชีวิตรอดแบบแฟนซีจ๋าๆเลยนะ เพราะว่ามีทั้งหมาป่า มีทั้งพวกกึ่งกึ่งซอมบี้สัตว์ประหลาด แล้วก็อะไรล่ะ พวกนักวงนักเวทนะครับ คนปงคนป่าอะไรแบบนี้ ค่อนข้างเยอะนะ อืม เก็บก่อน แล้วเดี๋ยว ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ stone นะครับ stone stone โอเค ได้ stone แล้วนะครับ ทีนี้ก็เก็บท่อนไม้ เดี๋ยวเล่นตาม quest สักนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นสายอาชีพนะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะ เออ คือเกมนี้มีอะไรทำเยอะมากนะครับ คือระบบเกมอ่ะ มันเอาจริงๆก็คือเหมือน clone Last Day ออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มพวกระบบอาชีพเข้ามา ระบบ co-op นะครับ แล้วก็ตัวที่เราสามารถอัปเกรดพวก status ต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Warrior อะไรแบบนี้นะครับ แต่เราผมเลือกอาชีพนี้นะครับ แต่เหมือนมันจะย้ายให้สายได้ป่าวะ เหมือนจะนะนะ โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มเลเวลถึงเลเวลห้าแล้วนะครับ เพื่อจะปลดล็อกในส่วนของตัวโหมด Family นั่นเองนะครับนะ เวลาที่เราอยู่นอก map นะครับ จะเหมือน Last Day on Earth ใช่ไหมครับ แต่เขาจะบอกว่า ตรงนี้เป็นสถานที่ที่สามารถ พี วี พี ได้นะครับ ไปที่เลเวลเจ็ดนะครับ ที่เราสามารถมาได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้มี พี วี พี นะครับ แล้วก็ตรงที่ผมมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ไม่มี พี วี พี นะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะ no พี วี พี ก็คือไม่มีการสู้กับผู้เล่นนะครับ คือเกมนี้ต้องบอกกันแบบนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆของเกมนี้ที่บอกไปต้นคลิปใช่ไหมครับ ที่มันสามารถ co-op ได้ เกมนี้มันจะเด่นทางด้าน พี วี พี นะครับ แล้วก็สงครามในส่วนของการตีบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราเข้ามาที่บ้านแล้วเดี๋ยวผมพามาดูอะไรบางอย่างนะครับนะ คือในเวอร์ชันที่แล้วนะครับ ตัวตรงนี้มันจะอยู่กลาง map เลยนะครับเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ จะมีเสาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบ้านเพื่อนๆอยู่รอบๆเลยนะครับนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ณตอนนี้เรายังจะไม่มีในส่วนของตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าในเวอร์ชันที่แล้วครับ ปีที่แล้วอ่ะ มันจะเปิดในส่วนของตารางแบบ พื้นที่ข้างๆให้เลยนะครับ แต่ณตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องสร้างในส่วนของ Family ก่อนเนาะ มันจะมีเสาอยู่แบบนี้นะครับนะ เสานี้คืออะไร เสาอันนี้คือจะเป็นคล้ายๆแบบ สถานที่ที่เอาไว้แบบป้องกันการโจมตีที่เวลาที่เราออฟไลน์ครับนะ ช่วงแรกๆเลเวลยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่โดนโจมตีนะ เออ อันนี้จะเป็นเพื่อ protect นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูด้านขวาบนนะครับ ก่อนจะไปดู Family นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมมาดูพามาดูห้องใต้ดิน คือเกมนี้มีห้องใต้ดินด้วยนะครับ เนี่ยเราเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกด ตรงเนี้ยเพื่อลงไปในห้องใต้ดินได้นะครับ แล้วก็ห้องใต้ดินเราลงมาแล้วนะครับ มันจะมีของนะ คือเกมนี้เวลาเข้ามาปล้นใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นห้องใต้ดินอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ มีของอยู่นิดหน่อยนะครับ สามารถลงมาเอาได้นะครับ ตรงนี้ สามารถเอาของมาใส่ใต้ดินน่าจะน่าจะวางได้เนาะ ส่วนระบบพวกเมนู craft อะไรแบบนี้ใครที่เล่น Last Day อยู่แล้วครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะไม่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าภาคนี้ชูโรงเรื่อง พี วี พี นะครับ แล้วก็ Co-op เนาะ อ่ะโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบ Family กันบ้างนะครับ Family มันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกด้านซ้ายล่างตรงนี้ก็คือเรากดปุ๊บ มันจะให้เราสร้างนะครับ แล้วก็เชิญผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่นะตอนนี้ หรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือเป็น Auto Search เลยนะครับ Auto Search เนาะก็คืออ่าส่งคำขอไปแบบนี้นะครับ อ่าก็คือเขาจะอ่าประมาณว่าเหมือนกับค้นหา Family ให้แบบ auto ครับ อ่าเนี่ยครับ ก็คือส่งเหมือนใครที่สร้างกิลด์อยู่หรือ Family อยู่อะครับ อันเนี้ยก็คือ ถ้ามีคนตอบรับเรื่อง Family แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโดนส่งไปที่ Family เรานะครับว่าจะมีบ้านอยู่ข้างๆกันอะไรทำนองนี้นะ เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วแต่เลยนะครับว่าชอบแบบไหนนะ แต่ถ้าจะเล่นกับเพื่อนนะแนะนำสร้างเองแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามานะครับ หรือเนี่ยเชิญเนี่ยลองเชิญก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยเชิญเพื่อนเข้ามานะครับเขาจะมาหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ refresh ได้นะ หาคนที่ออนไลน์นะครับ มันจะขึ้นสีเขียวๆอยู่นะนะหรือด้านซ้ายมือถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ หาชื่อเพื่อนแล้วก็ใส่แล้วก็ให้เพื่อนตอบรับนะครับเนาะแล้วก็มันจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในการตอบรับคำเชิญเนาะอันนี้เขาไม่ตอบรับอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเชิญนะครับ แล้วเมื่ออยู่ใน Family แล้วนะครับ พวกกล่องต่างๆ พวกนี้เราสามารถเซตแบบนี้ได้นะครับ ติ๊กถูกแบบนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเรามี Family เพื่อนเราสามารถมาเอาของในกล่องเราได้นะ ก็คือสามารถเทรดของผ่านกล่องได้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ